สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสรุปเนื้อหานะครับ เกี่ยวกับความร้อนแฝงจำเพาะนะครับ เรามาดูนิยามนะครับ ความร้อนแฝงจำเพาะเนี่ยก็คือปริมาณความร้อนนะครับ ที่ทำให้สารมวลหนึ่งหน่วยเนี่ยเปลี่ยนสถานะไปนะครับ นิยมใช้สัญลักษณ์เป็นตัว L นะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนต้องการรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ ก็แนะนำว่าให้อ่านนิยามจากภาษาอังกฤษที่โชว์ให้ดูเนี่ยนะครับ จะดีกว่ามากนะครับ การเปลี่ยนสถานะที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวนะครับ หรือว่าของเหลวเป็นแก๊สก็ได้นะครับ อยู่ที่สถานการณ์นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขียนเป็นสมการนะครับ ก็จะเขียนได้ว่าความร้อนแฝงจำเพาะนะครับ หรือว่า L เนี่ยก็คือเท่ากับ Q ต่อ M นะครับ Q ก็คือพลังงานความร้อนนะครับ M ก็คือมวลนะครับ หรือ mass นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ายข้างแล้วเนี่ยก็จะเป็น Q เท่ากับ mL นะครับ โดยที่ความร้อนแฝงเนี่ยจำเพาะเนี่ยก็จะมีหน่วย SI เป็นจูลต่อกิโลกรัมนะครับ หรือว่าอาจจะมีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัมก็ได้นะครับ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ ค่าความร้อนแฝงนะครับของ อันนี้เป็นความที่เราขีดเส้นใต้ไว้นะครับ มันเป็นความร้อนแฝงของการหลอมเหลวนะครับ หรือว่าของการละลายนะครับ เป็นค่าความร้อนแฝงของการหลอมเหลวของน้ำแข็งนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากให้ น้ำแข็งนะครับมวล1กิโลกรัมเนี่ย ละลายเป็นน้ำหมดนะครับ ต้องให้พลังงานกับมันนะครับ 333,000 จูลนะครับ เพราะในนี้ในตารางเนี่ยเขาเขียนว่า 3.33 คูณ 10กำลัง5เนาะก็คือซึ่งก็คือ 333,000 นะครับ จูลต่อกิโลกรัมนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นค่าความร้อนแฝงจำเพาะในการหลอมเหลวของน้ำแข็งนะครับ ดูตัวอย่างถัดมานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น ค่าความร้อนแฝงจำเพาะนะครับ ของไอน้ำนะครับ หรือว่าค่าความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอนะครับของน้ำนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีค่าประมาณนะครับ 2.26 คูณ 10กำลัง6เนาะก็คือ 2,260,000 นะครับ จูลต่อกิโลกรัมนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราอยากให้น้ำเดือดนะครับ ซึ่งมีมวล 1 กิโลกรัมเนี่ยกลายเป็นไอน้ำหมดนะครับ ต้องให้พลังงานกับมันเนี่ย 2,260,000 จูลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับ นิยามของความร้อนแฝงจำเพาะนะครับ ก็จะมีทั้งหลอมเหลวแล้วก็กลายเป็นไอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นนิยามที่สำคัญมากนะครับสำหรับการเรียนเรื่องความร้อนนะครับ ก็ขอให้นักเรียนไปทบทวนนะให้แม่นยำนะครับ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้นะครับก็อ้างอิงเนื้อหาบางส่วนนะครับจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ